อย่างสวย นี่ตัวคุณเพิ่มเลยดีครับคุณเท่าไหร่ทีนี้ คุณเท่าไหร่โอ้โห100กว่าลูกพี่158มาดิครับ หวานเจี๊ยบ
เนอเนียงเนอมือบองยิงยงยอดบัวงามนักร้องอินเตอร์เดอเดอเนียงเดอกบ
เตือนคลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น น้องๆ หนูๆ อายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคค่ะกราบสวัสดีพี่ๆด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาพบกับฟิล์มอย่างเช่นเคยนะพี่ๆนะวันนี้มีเกมดีๆมาแนะนำนะจ๊ะพี่ๆจ๋านั่นก็คือเกมหมาป่านั่นเองนะจ๊ะวันนี้พี่หมาป่าของเราจะแจกดีแจกหนักแค่ไหนนะจ๊ะจะได้กำไรหรือว่าสีได้กำหมัดนะพี่ๆนะมา ให้มันรู้ไปเลยวันนี้พี่หมาป่าของเราจะแจกดีแจกหนักแค่ไหนนะจ๊ะพี่ๆจ๋าจะได้กำไรไหม ก็ต้องได้แหละนะขอหน่อย ขอกำไรหน่อยมาเริ่มเลยละกันนะจ๊ะพี่ๆจ๋าวันนี้พังงบมาเบาๆนะพี่ๆนะ 3,000 บาทมารอบนี้ขอตกด้วย bet 10 bet 20มาวันนี้มาเพื่อซื้อ free spin หรือว่า มาเพื่อซื้อ free spin ละกันนะจ๊ะ 1,500 บาทเด้อ มาฟรีจะเข้ากี่ตัว12 บาท ว่าไง4ตัวไปเลยดีครับฟรีเข้าไปแล้วครับ4ตัวว่าไงกี่หมุนอุ้ย มาเริ่มเลยลืมไปว่าเขาไม่มีหมุนนะพี่ๆนะ ต่อคุณลงหน่อยอันนี้นี่มาดอกสุดท้ายลงเถอะนี่คุณสองสวยยังไง ยังไงจะท้ายพายุไหมอะท้ายพายุเถอะนี่แน่ท้ายพายุ มาคูณสองได้อยู่ อะไรจะมาอีกลูกพี่แจกหนักหน่อยนะขอเถอะ มาจะลงอีกไหม ท้ายพายุหน่อยเถอะขอแหละมาคูณหนึ่งมา จะเพิ่มไหมอ่ะลูกพี่ อันนี้แน่ไม่จ่ายดีครับมาดีครับคูณหนึ่งได้อยู่ ว่าไงหมดสุดท้ายจะจ่ายไหม อันนี้ตรงคุณเพิ่มไปแล้วครับนี่แน่นี่แน่สวย พี่ๆคนไหนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าพี่ๆคนไหนที่อยากเล่นอยากตามก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้นะพี่ๆนะมาตัวคุณเพิ่มคูณสองนี่แน่คูณสี่ปักสวย มาหนักๆแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยดีครับเพิ่มมาอีกเลยดีครับตัวคูณมาหวานเจี๊ยบดอกนี้ อยากได้แบบว่าคูณร้อยอ่ะได้ปะ คูณร้อยก็ได้คูณ200ก็ดี คูณ1,000ก็ว้าวว้าวว้าว นี้คูณ6ไปเลยคูณ12สวย บอกแล้วว่าเว็บนี้เขาเอาเรื่องเอาจ่านะพี่ๆนะพี่ๆคนไหนที่สนใจอยากเล่นอย่าตามก็ใต้คลิปเลยนะพี่ๆนะ มายังไงต่อคุณจะลงอีกไหมสุดท้าย นี่แน่ลงไปดีเลยดีครับพูดไม่ถูกและประเด็นลิงก์หวานกันแหละ อันนี้เนี่ยตัวคุณเพิ่มอย่างสวยคูณ2นี่คูณ6ปึ้งนี่คูณเท่าไหร่คูณ18ว้าว แต่ละดอกตัวคุณไม่ไหวปังมากแม่บอกเลยโคตรปังเกมนี้อ่ะ นี่แหละแนะนำนะพี่ๆนะบอกเลยเล่นต้องเล่นหมาป่าแล้วแหละ ลองไปเล่นดูนะพี่นะเขาแจกหนักอยู่ อันนี้ต้องจ่ายครับนี่คูณเท่าไหร่คูณ10ได้อันนี้เนี่ยคูณ28นะนี่คูณ2อันนี้ตัวคูณเพิ่มเลยดีครับ อันนี้คูณเท่าไหร่ จะได้คูณเท่าไหร่ นี่แหละคูณ58ไปเลยดีครับเท่าไหร่ดอกนี้ อ่ะปึ้งเข้าให้ 3,160 บาทนะจ๊ะเงินรวมนะพี่นะสวยมากแม่ บอกเลยเลิศมาก มาเบ็ด50ซื้ออีกรอบดีไหมอ่ะพี่มาขอซื้ออีกรอบเลยนะพี่นะ 3,700นี้มา30 บาทถือว่าได้แหละ อันนี้ไม่เข้าว่ะ ซื้ออะไม่เข้าได้ไงนะ ซื้ออะไม่เข้าได้ไงก่อนฟรีอะ เริ่มเลย นี่มาคูณ2นี่คูณ2ลงว่ะ จะลงอีกไหมลูกพี่ นี่คูณ2อย่างเงียบแบบนี้ดีครับลูกพี่ อันนี้แน่ไอเราก็ลุ้นอยู่เนี่ยนี่มาคูณ1ได้ตัวคูณเพิ่มไหม ตัวคูณจะเพิ่มไหมเพิ่มไปเลยดิ สวย มาลงอีก อันนี้คูณ1ลงนี้ครับว่าไงต่อลูกพี่ ต่อคูณเพิ่มคูณ2ไปเลยทีนี้ปึ้งเขาให้2อันนี้คูณ2คูณ4เขาให้สวยว่ะ คูณ2มานี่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 บอกเพิ่มไปเลยสิครับทีนี้โห สวยมากตัวคูณอ่ะ อันนี้แน่คูณ1มาว่าไงต่อขอเต็มกระดานเลยรอบเนี้ย อันนี้ตัวคูณเพิ่มอีกแล้วครับลูกพี่ อันนี้แน่คูณ8คูณเท่าไหร่คูณ6โอ้ยคูณ12โอ้ my god นี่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 พ่นไปเลย ตัวคูณมาหนาวอยู่นะพี่นะ อันนี้ นี่ เออคูณ2คูณ6นี่คูณ18สวยว่ะ ตัวคูณเพิ่มเลยสวยมาก นี่บอกเลยแต่ละดอกแจกดักทุกดอกนะพี่ๆนะ นี่คูณ10นี่แน่คูณ28นี่คูณ2ได้ว่ะ นี่ตัวคูณเพิ่มไปเลยดีครับ อันนี้แน่ตัวคูณอย่างสวย นี่ตัวคูณเพิ่มเลยดีครับคูณเท่าไหร่ทีนี้ คูณเท่าไหร่โอ้โห100กว่าลูกพี่158มาดิครับ ทีนี้หวานเจี๊ยบแน่นอนลูกพี่ 7,900ว่าดอกเดียวรู้เรื่องกระเบื้องแตกครับกำไรไม่ย้อนนะพี่นะโอ้โหได้กำไรมาเยอะแล้วนะโอ้เน็ตก็ต้องขอตัวนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะพี่คนไหนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะจ๊ะใครที่สนใจก็คือสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าจุ๊บๆ